ไฮไลท์ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน ผมวางแผนเกษียณตอนนี้ยังเหลือเวลา 13 ปี พึ่งบำนาญประกันสังคมไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตัวนี้แชร์มากับคลิปไวรัลอีกเช่นเคยนะครับ คลิปเหมือนผมเลยได้บำนาญแค่ 1,392 บาทไม่ยุติธรรม มันได้น้อยมากนะบำนาญแค่นี้นะครับไม่พอกินเลยนะ ถ้าเกิดคุณไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินอะไร แล้วหวังพึ่งเงินบำนาญอย่างเดียว 1,390 บาท92 บาท ไม่พอยาไส้ คนนี้ก็เลยให้ความคิดเห็นมาว่า ผมวางแผนเกษียณตอนนี้ ทั้งที่ยังเหลือเวลาอีก 13 ปี วางแผนทั้ง 1. การขึ้นเงินเดือน 2. เงินเก็บตลอดทั้งปีว่าเท่าไหร่ 3. นะครับเงินปันผลพอร์ตหุ้นนะครับก็มีพอร์ตจัดพอร์ตเกษียณนะครับ 4. เงินเกษียณ 5. เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับก็ได้ช่องนี้เป็นข้อมูลติดตามข่าวสารตลอด ผมไม่ประมาทกับชีวิตที่เหลืออยู่หลังเกษียณก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันมานะครับ ก็เราจะเห็นว่าถ้าเราวางแผนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปหวังพึ่งบำนาญของประกันสังคมเพียงอย่างเดียวนะบำนาญเป็นส่วนเสริมได้นะครับ แต่จะไปหวังพึ่งเอาใจลงไปทุ่มเทกับมันนะครับ อย่างเดียวเนี่ยนะอาจจะไม่ไหวอาจจะไม่พอได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บหอมรอมริบของตัวเราเองด้วย แล้วมันเริ่มจากไหนล่ะนะครับ เริ่มจากวันที่เราตระหนักได้ว่าควรจะเก็บวันนั้นแหละนะครับ ไม่มีวันสายนะ ไม่ว่าคุณจะอายุ 40 45 50นะแล้วยังไม่เคยเก็บมาเลย แต่คุณคิดว่าอยากจะเก็บแล้วได้เวลาที่เราจะเก็บหอมรอมริบแล้วไม่สายนะ ผมเชื่ออย่างนั้นว่าไม่สาย มันจะไปสายอีกทีตอนไหนรู้ไหมตอนที่เราเกษียณแล้วปรากฏว่าเคว้งแล้วงานก็ไม่มีนะครับ เงินเก็บก็ไม่มีบำนาญก็ยังได้น้อยอีกอะไรแบบนี้นะครับ แล้วจะเอาอะไรกินจะไปหวังพึ่งลูกพึ่งหลานเหรออันนี้ต้องเป็นคำถามก่อนนะครับ แล้วบางคนเนี่ยหนี้ก็ยังไม่หมดอีกนะเกษียณแล้วหนี้ก็ยังไม่หมดนะเงินเก็บไม่มีหนี้ก็ยังจ่อลงมานะครับ หนักเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกับคนอื่นนะพอร์ตเกษียณเราไม่จำเป็นต้องเหมือนกับคนอื่น ไม่จำเป็นจะต้องไปลงที่หวือหวาเอาเงินเราไปเก็บในรูปแบบที่เรารับได้นะครับสำหรับผมนะรับได้ก็เพียงพอนะผมไม่ชี้นำว่าคุณจะต้องไปเล่นหุ้นอย่างเดียวไปลงทุนในหุ้น หรือกองทุนรวมหุ้นอะไรแบบนี้คุณจะลงในกองทุนตราสารหนี้ก็ได้ จะลงหุ้นกู้ก็ได้ตามแบบหรือลงพันธบัตรรัฐบาลนะครับก็ได้นะแต่ทุกๆการลงทุนต้องศึกษาข้อมูลนะครับอย่างดีมีความรู้ก่อนนะครับแล้วค่อยไป หรือบางคนจะเอาฝากประจำเน้นๆนะครับดอกเบี้ย กิมมิคเล็กๆน้อยๆดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่มันก็ยังคงสภาพแล้วก็รู้สึกว่าฮิวใจนะไม่ได้รู้สึกใจหายใจวูบอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่คุณเพราะนั้นพวกนี้มันต้องวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนจริงๆถ้าไม่อยากให้สายเนี่ยมันต้องวางตั้งแต่ตอนอายุ20 กว่าๆเริ่มทำงานนะจนหรือ30ต้นๆก็ได้นะครับแต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ช่วงอายุไหนถ้าคิดได้ก็รีบทำซะนะครับจะได้ไม่ต้องไปหนักอกหนักใจตอนเกษียณออกมาแล้วปรากฏว่าบำนาญน้อยอ้าวจะทำไงวะเนี่ยไม่พอกินอะไรแบบนี้สรุปคือ ต้องกลับไปทำงานอีกหรือไปทำงานใช้แรงงานหาเงินเพิ่มอีกแล้วบางทีงานหลังเกษียณหนักกว่าเดิมอีกนะเพราะร่างกายมันผ่านระยะเวลามาประมาณหนึ่งแล้วไงร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนตอนหนุ่มๆสาวๆ พอไปทำงานตอนเกษียณมันหนักขึ้นไปอีกแทนที่เราจะเกษียณปุ๊บเนี่ยเราจะได้ไปทำงานอะไรเบาๆงานอดิเรกที่ได้เงินบ้างไม่ได้เงินบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีเงินเก็บมีเงินกินอะไรแบบนี้คือ สำหรับผมเนี่ย แม้เกษียณแล้วผมก็ไม่อยากให้หยุดทำงานนะหมายถึงหยุด อยู่กับที่อะไรเงี้ยเพราะคนเราจะเบื่อได้นะ คนเราทำงานมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ย ไอตอนเกษียณเนี่ยบางคนอาจจะอยากจะทำงานอดิเรกที่เราอยากทำมาทั้งชีวิตแต่ทั้งชีวิตไม่มีโอกาสได้ทำเพราะมัวแต่ต้องทำงานเพื่อหาเงินทำงานในด้านที่อาจจะไม่ชอบแต่มันได้เงินดีก็ทำไปก่อนอะไรแบบเนี้ย พอเกษียณปุ๊บคุณอาจจะไปทำงานอดิเรกนั้นก็ได้ นะครับอาจจะไปขายน้ำปั่นขายกาแฟขายได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรมีความสุขอยากเจอลูกค้าอยากชงกาแฟอะไรแบบเนี้ย นั่นก็ทำได้ นะก็ลองดูนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียให้กับหลายๆคนละกันเพราะว่าการวางแผนเกษียณมันเป็นเรื่องจำเป็นน่ะที่ทุกคนต้องทำนะ บางคนบอกว่าไม่วางหรอกไม่เอาไปเอาตายเอาดับหน้ามันตายจริงๆนะพอถึงวันนั้นจริงๆอ่ะ มันจะกลับมาลำบากลูกๆหลานๆนะซึ่งเราลองคิดดูนะว่าลูกๆหลานๆเราอ่ะอนาคตเขาก็มีชีวิตของเขา เขาคงไม่อยากมาแบก ค่าใช้จ่ายภาระหรือมาใช้หนี้ใช้สินให้กับคุณนะ คุณต้องคิดดูว่าถ้าเขาต้องเอาเงินที่เขากำลังหาได้หรือกำลังเริ่มสร้างตัวเนี่ยมา ให้คุณมา support คุณแล้วเขาจะเอาเวลาที่ไหนไปสร้างครอบครัวสร้างลูก ไป support ลูกไป สร้างครอบครัวที่แข็งแกร่งใช่ไหมเพราะนั้น ลูกเนี่ยตอบแทนคุณน่ะดีแล้วนะครับให้เขาตอบแทนแต่อย่าให้เขาถึงขั้นแบกภาระทั้งหมดของเรานะครับมันจะทำให้เขาหนักเกินไปเขาก็ต้องมีชีวิตของเขาเขาต้องสร้างครอบครัวของเขาด้วยนะครับ เพราะนั้นเราเตรียมแผนของเราเองดีกว่านะครับมันชีวิตเราอะเนาะเราก็ต้องวางแผนเตรียมการเอาไว้รองรับส่วนลูกนะครับคราวนี้พอวางแผนปุ๊บเนี่ย ไม่จำเป็นต้องพึ่งใครเลยนะลูกก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งนะครับเขาจะทำหรือเขาจะไม่ทำหรือเขาจะไม่ช่วย ไม่สนใจเพราะอะไรว่าเราวางแผนมาเต็มที่แล้วแล้วก็แผนการเรามันรันไปแล้วเรามีเงินที่จะเตรียมพร้อมหลังเกษียณแล้วนะครับไม่ต้องไปแคร์อะไร ดีปะล่ะดีกว่าเยอะนะครับ ก็ลองดูเป็นไอเดียเดี๋ยวผมคงแชร์ประเด็นนี้เยอะๆนะเพื่อนๆก็แชร์กันเข้ามานะจะได้เอามาพูดคุยให้คนอื่นๆได้รับรู้รับทราบนะครับเขาได้วางแผนกันเราต้องร่วมกันนะร่วมกันเป็นคนแก่ที่มีเงินนะครับคนแก่ที่ดูแลตัวเองได้คนแก่ที่ไม่สร้างภาระให้ลูกให้หลานนะครับ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา40นะครับมาตรา33มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ ASUNGHA REVIEW ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ